วันนี้ก็ยังตัดอยู่นะครับ สวน 18 ไร่เวียงเจียงรุ่งนะครับเนาะ ก็ยังบ่เสี้ยงเตื้อนะครับ ตอนแรกกะว่าจะมีอยู่ประมาณ 25 ตันนะครับ บ่าเดี่ยวเด่นเข้าไปเกือบ 50 ตันแล้วนะครับเนาะ ก็ตัดจ๋นปอเหลืองแล้วนะครับ ขึ้นต๋าแล้วนะครับเนาะ ก็วันนี้ก็บ่ฮู้ว่าจะแล้วก่อนะครับเนาะ คนงานก็ก่ำลังเยียะก๋านอยู่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ยังตัดเรื่อยๆ นะครับเนาะ จ๋นกว่าจะเสี้ยงครับ ถ้าสวนนี้แล้วก็จะมีแหมสวนเริ่มแก่แล้วนะครับเนาะ ก็ขนาดนี้ก็น่าจะว่างามอยู่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ ประมาณนี้ ก็ไซส์ใหญ่ไซส์น้อยก็จะคะปนๆ กั๋นไปนะครับ ปนๆ กั๋นไป ก็บ่าเดี่ยวก็เริ่มเต็มหัวก็มีอยู่นี่ เต็มหัวก็มีอยู่นะครับ เต็มหัวก็มีอยู่ครับ วันนี้ก็น่าจะได้อยู่ประมาณ 6-7 ตันนะครับ ก็น่าจะลากรถค่อนข้างจะเข้ายากนะครับ ก็ตรงนี้เป๋นปัญหาเลยนะ เป๋นตี้ตี้มีปัญหาตี้สุดเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับ ตอนนี้ตรงนี้นะครับ เข้ามาก็ติดหลาย หลายกั๋นแล้วนะ ก็บ่าเดี่ยวก็น่าจะตัดได้แล้วประมาณสักเกือบ 2 ตันแล้วนะครับ แม่นหมดนะครับ ข้างนี้ก็แม่นหมดนะครับ แม่นหมดเลย ก็ยังตัดออกเรื่อยๆ นะครับ จ๋นกว่าจะเสี้ยงนะครับเนาะ ส่วนนี้ก็ ก็มีไซส์อย่างพ่อง อันนี้ก็น่า สำหรับผมนะ สำหรับผมก็น่าจะฮ้องว่า 3 นะครับ ไซส์ 3 3 หัวโลนะครับ 3 หัวโล อันนี้ก็น่าจะออกประมาณ 4 เกือบ 4 นะครับ 4 หัวโล ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีติด 5 6 7 อยู่นะครับเนาะ ก็ถ้าคัดมันก็มีนะครับเนาะ ก็แต่ส่วนของผมนี่จะขายแต่หัวรวมนะครับ หัวรวม แต่ถ้าคัดก็ ถ้าจะหื้อคัดก็คัดได้อยู่นะครับ แล้วแต่ราคานะ ราคาโดนก็หื้อราคาได้ก็คัดหื้อได้อยู่ แต่ถ้าราคามันบ่ได้ก็ ผมก็ขอขายแบบกลางๆ นะครับ กลางๆ ก็คือหัวรวมนั่นแหละครับเนาะ ประมาณนี้นะครับเนาะ